ครับโนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับสวัสดี สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับอู้หลังจากร่วมกิจกรรมงานวันครูครับ มาแล้วนะครับที่สั่งจองไว้ครับ ที่สั่งจองไว้แล้วก็ฮอตมุ้ยเวลาล่างครับพี่น้องครับ งานเยอะครับช่วงนี้ครับหมุนกำลังสตาร์ทเครื่องครับอาที่ นะครับร้อยสิบครับโค้งสยาม นะครับสยามพัดคัดคูนะครับตัวนั้นครับอ่ะ เดี๋ยวสิรีวิวเฉพาะขั้นที่เขาไม่ให้เบิ้งสามสี่ขั้นครับมา คันแรกครับเสียงหวานครับตัวนี้ครับมาเรียบร้อยครับ อาชีร้อยครับตาเล็กครับ โค้งเกษตรกรไทยเบิ้งโค้งครับอุ้ยแห่งปานไส้ผาอ้อมครับ แห่งปานไส้ผาอ้อม นะครับไม่มีรั่วซึมเลยนะครับ โครงเกษตรกรไทย เจ้าของเดิมยังใช้งานอยู่นะครับ ยังใช้งานอยู่ อ่าสวยๆแห้งๆนะครับมา คันที่สองครับเป็นโค้งครับสายบิ๊กจิ๋วครับมาแล้วครับอุ้ยงามกว่ามูครับคันนี้ครับ บิ๊กจิ๋วมิเลเนียมสองพัน เก้านั่นสองพันเก้าอีดีครับ เดิมๆนะครับเดิมๆครับ เดิมๆเดิมๆโอ้สวยครับตัวนี้ครับ สายบิ๊กจิ๋วไม่ควรพลาดนะครับ แห้งๆนะครับ บิ๊กจิ๋วไม่ควรพลาดราคาเขามาอีกขั้นหนึ่งครับตัวนี้ครับ อี ที เก้าห้าครับ อี ที เก้าห้า โค้งสยามแท็กเตอร์สุดยอดในความแข็งแกร่งครับสยามแท็กเตอร์ครับมาเอาเบิ่งรหัสครับ ไม่ต้องพูดถึงความเดิมนะครับ มันเดิมอยู่แล้ว <laughs> เรายังใช้งานอยู่อ่ะ รหัสอี ที เก้าห้าครับห้าแสนกว่าครับห้าแสน น่าจะเป็นห้าแสนเจ็ดครับ บ่ห้าแสนเจ็ดกับห้าแสนสามเดี๋ยวต้องมาเลขหาอยู่ครับนี่ ห้าสามสองนะครับสามสองสามครับ ห้าแสนกว่าครับ นี่ก็เสียงดีเด้อ <coughs> มา โอ้โห <coughs> ตัวนี้นะครับ อี ที แปดสิบ ครับโครง อยุธยาแท็กเตอร์ หลักการที่กำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นี่ครับเป็น นะครับหัวตะมะหอนด้วยกันครับเจ้าของคนขับมาส่งเด้อตัวนี้ครับ ยังไม่ล้างเลย ไปจ่ายเงินไว้โดนเติบแล้วครับ เจ้าของขอเวลาขนใหม่ก่อนว่าสั้น โอ้ยเสียงครับ กำลังเช็คครับเช็คน้ำมัน เกียร์ครับแล้วก็เช็คระบบเกียร์อยู่ครับนี่ แต่เจ้าของยังใช้งานดูฟังเสียงเล็กหวานๆนี่ฟังกันนะ อ่ะ เสียงดีครับ เสียงไม่ดีเราไม่ซื้อ <laughs> โอเคมา เรื่อยๆนะครับ คันนี้ก็ยังบล่างครับอีที่เก้าหาครับ เนี่ยอีกคันหนึ่งครับอันนี้เข้ามาเมื่อวาน อาร์ ที ร้อย โค้งสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งครับโอ้ยเบิ่งสีสันพี่น้องครับ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งนะครับ ฮะอันนี้ผมไล่สายเบิดแล้วครับตัวนี้ ไล่ระบบสาย <coughs> สีแต่งงามๆมาขั้นนี้ครับ แต่งงามๆอ่า ยังเหลืออีกหลายคันนะครับฝั่งโน้นนน แปดแรงอยู่สองสามคันมีโครงด้วย หลังผุดอาที่ร้อยครับ จากนั้น อี ที เก้าห้าตัวนูน อาที่ร้อย อาที่เก้าสิบ อี ที แปดศูนย์ตัวนูน นะครับ อาร์ ที เก้าสิบ อี ที เก้าห้า เสือเรียบครับ ยันมามีคันหนึ่งครับแล้วก็เก้าหาอีกสองคันทั้งผุดเด้อ โอ้ยบุ้ยมองสิจอดแล้วครับ เก็บสะสมครับ เก็บสะสมเป็นคอลเลกชันนะครับ <laughs> เอาไว้แต่ขายพี่น้องกันละครับมาให้มาสูบซ้ำใส่เขาหน้าปังเด้อ คันนี้เพราะว่าสีล่างก่อนครับนี่สีล่างสีไทยน้ำมันเครื่อง เอฟ ซี มันอยากให้เฮ็ดให้อยู่ครับตัวนี้ เอฟ ซี ฝั่งซ้ายครับ เอา อยู่ดีไม่แห้งสุภูสุคนครับทักมาได้ครับ ทักมาได้ครับโดยเฉพาะสองคันนั้นงามครับอาที่ลอย ครับโค้ง บิ๊กจิ๋วครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวมีราคาครับ นะครับโชคดีมีความสุขครับวันครูครับทุกคนต่างมีครูครับ นะครับขอบคุณคุณครูนะครับที่ เขาเรียกว่า นะครับช่วยอบรมสั่งสอนประสาทประสิทธิ์วิทยาเนาะ นะครับคุณครูที่เห็นงานด้าน การสอนสิรู้ดีเนาะด้านรถไถกันครับ หลายคนครับที่ ศึกษาเรียนรู้นะครับจากท่านมาเนาะ นะครับ เอามีความสุขสุขผู้สุขคนครับ โชคดีในวันครูครับมู้คุณนะครับเขาหน้าปังเขากำเนี่ยครับตั้งใจพุ่น